พาขี่รถชมวิวด้วย จะเอาใบตำรวจไปส่งที่ทำงานก็ ก่อนจะถึงก็ พาชมวิว นี่ก็ใกล้จะเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว ต้นไม้ก็จะเริ่มผลิใบแล้วนะคะ อะไรก็เริ่มมีชีวิตชีวาแล้วนี่
Prata och prata och sen fortsätta prata om de tekniska framsteg som görs på väg mot ett fossilfritt liv.
วันนี้มี
Varför? Helt
บอดี้การ์ดขับรถให้
vetenskapen säger att det är bra.
ฮัลโหลเวีย
Hello, yeah.
Super
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Tracks finns på Spotify.
Stor
Hallon Företag är mobiloperatören Hallon. För företag. Hallon Företag har alltså företagsabonnemang
สวยนะคะบรรยากาศสวย
billiga och utan bindningstid.
แต่ก็ยังหนาวอยู่ Hur många grader har ni?
Gå in på hallon.se och klicka på
9.
företag.
9 องศา
Välkommen till Hallon. Företag.
9 องศาเอง ยังหนาวอยู่เลย
Nu har vi 25% rabatt på fönster från Traryd och SP.
นี่นะคะ Kommunhuset นี่คือ จะเป็นสถานที่ราชการที่เราสามารถมา เอานี่มายื่นได้ ตรงนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้ คือก็ต่างคือ ช่องนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นช่องนี้ <laughs> Inte. Det bara den. Ja, det bara den. มีแค่ช่องนี้ช่องเดียวอ่ะ
Ja, ja, men då är det den där.
Upp i står det upp gatan K.
Ja, in med den där.
Är du säker?
Ja, det är.
นี่แล้วเราก็เอายื่นไป ยื่นไปทิ้งไว้ตรงนี้ นะ Säker นะ
Jag hade för mig att den satt där.
Vinkeln har ไหน
Nej.
นี่ ต้นไม้เขาตัดเห็นไหม เขาตัดต้นไม้ ตัดเพื่อที่ว่า เขาจะต้อนรับหน้า ร้อนที่กำลังจะมาถึงนะคะ ก็ตัดออกหมดเลยแล้วมันก็จะ ขึ้นใหม่ Kommunhuset สถานที่ราชการ แล้วก็ได้เวลาทำงานแล้ว ก็ส่งใบ ตำรวจไปนะ เขาเรียกใบอะไรอะ ใบว่าเรามีคดีไหมหรือว่าเรามีอะไรที่เป็น บุคคลที่อันตรายไหมอะไรเงี้ยส่งไปก็ขอเขาแค่วันสองวันก็ได้แล้วแล้วก็ส่งไปที่คอมมูนที่เราเคยทำงานนะ เขาก็จัดการให้แล้วเพราะว่าเรามีประวัติการทำงานอยู่แล้วไงเขาก็เอาเข้าระบบแล้วก็ มันจะมี password login ให้เราแล้วก็ เราก็เข้าไปเซ็นสัญญาในเขาก็จะส่งใบเซ็นสัญญามาให้เรา เราก็เข้าไปเซ็นสัญญาในนั้น แล้วก็ แป๊บเดียวอาทิตย์หน่อยๆก็คือก็เข้าไป login แล้วก็ลงเวลาทำงานได้เลยเพราะว่าเราเป็น อัตราจ้างเนาะ คือแบบว่า ถ้าเขาขาดคนเงี้ยเขาก็จะ เรียกเราอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราลงเวลาไปว่าวันนี้เราต้องการที่จะทำงานวันไหนเราทำงานได้มั่งเราก็ลงเวลาไปแล้วก็ ถ้าเกิดโรงเรียนไหนเขาว่างเขา ขาดครูอะไรเงี้ยหรือว่าครูป่วยหรืออะไรเงี้ยเราก็ สามารถไปแทนเขาได้ ก็ถึงเวลาที่จะต้องไปทำงานแล้วนะคะเพราะว่าอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่มีอะไรทำเนาะ ทำโน่นทำนี่ทำกับข้าวทำความสะอาดอะไรเงี้ยก็3 อาทิตย์ก็นี่แล้ว พอแล้ว มันก็ไม่มีอะไรทำมากมายก็ไปเล่นกับเด็กดีกว่านั่งนั่งนอนๆอยู่นี้ ก็อ้วนเอาอ้วนเอามันก็ไม่ดี ก็ไปเล่นกับเด็กดีกว่าแล้วก็ได้เงินด้วยเนาะ เล่นกับเด็ก ทำกิจกรรมกับเด็ก โน่นนี่นั่น แป๊บๆเดี๋ยวก็หมดวันแล้วอะไรเงี้ย ฆ่าเวลาไป การที่อยู่เมืองนอกอ่ะการที่เรามีงานทำอ่ะ มันดีเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่มีงานทำเนี่ยโอ้ค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างแต่ละอันอะไรเงี้ย มันแพงอ่ะทั้งค่ากับข้าวทั้งค่า จิปาถะเนาะ แต่ส่วนมากอ่ะ คุณปู่เขาก็เป็นคนจ่ายนั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องช่วยเขาอะไรเงี้ย ส่วนมากทำงานได้ก็จะเก็บเก็บเก็บแล้วก็ไปเมืองไทยอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าก็ต้องช่วยเขามั่งอะเนาะค่ากับข้าวค่าอะไรเงี้ย เงินใครเงินใครเงินมันอะไรเงี้ยเราอยากจะซื้ออะไรเรามีตังค์ของเราเองเราอยากจะซื้ออะไรเราก็ซื้อได้ เราอยากจะทำอะไรเราก็ทำได้อะไรเงี้ย มันยังมีแรงทำอยู่ มันยังมี ยังไม่แก่อะไรเงี้ย เพราะว่าการอยู่ที่เมืองนอกเนี่ย การที่เราไม่ทำงานเนี่ยมันดูไร้ค่านะคะเขาจะมองว่าเราอ่ะเป็นคนเป็นภาระของสังคมเป็นภาระของประเทศชาติของเป็นภาระของครอบครัวอะไรเงี้ยเขาจะคิดอย่างนี้ไง ถ้าเกิดเรามีงานทำเนี่ยเขาจะว่าเราขยันเรา เสียภาษีให้รัฐอะไรเงี้ย เขาจะชอบอ่ะคนเมืองนอกเขาจะชอบไม่ใช่ว่ามาอยู่แบบ ไม่มีงานหรืออะไรเงี้ยมันก็อยู่ได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนที่แบบว่า เขามี support เขามีกำลังที่จะ support ตรงนั้นกับคุณได้ก็โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างบุคคลธรรมดาหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรามีงานทำมันก็จะดีสำหรับเรา มันก็จะดีสำหรับ คนมองเราเขารู้จักอดทนเขารู้จัก มีความอดทนที่จะเรียนที่จะศึกษาที่จะ ทำการทำงานอะไรเงี้ยช่วยเหลือครอบครัวอะไรเงี้ยเขาจะมองเรามีคุณค่า นะคะการอยู่เมืองนอกก็จะเป็นแบบนี้แล้วซึ่งงานที่เมืองนอกเนี่ยมันจะหายากมากถ้าเกิดว่าคุณเรียนมาไม่ถูกสายหรืออะไรเงี้ย มันจะหายากมากๆเลยอ่ะนี่ยังดีว่า มาแล้วก็เรียนประตรงสายที่แบบว่ามันมีงานสำรองเยอะมันมีงานเรากลับไปเมืองไทยนี่ขนาดกลับไปเมืองไทยปีครึ่งนะคะ หายไปปีครึ่งนะคะ แล้วก็ กลับมาเนี่ยกลับมาก็แค่ส่งเอกสารแล้วก็รายงานตัวโทรไปหาเขาว่าเรากลับมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จัดการให้เราเรียบร้อยเลยสบายมากๆเลยค่ะก็คือ แต่ว่ากว่าจะได้มาถึงขั้นนี้นะคะกว่าจะได้มาถึงตรงจุดนี้ก็ผ่านอะไรมาเยอะเรียนก็ต้องเรียนทั้งหมดรู้สึกจะ5 ปี เรียนกว่าจะได้ทำงานอันนี้นะคะที่ทำงานเป็น ครูอนุบาลเนี่ยนะคะไปช่วยเด็กอนุบาลเนี่ยเนาะ เรียนทั้งหมด5 ปีอะค่ะตั้งแต่เราเริ่มภาษาที่เราไม่เป็นอะไรเลยอะไรเงี้ยไปเรียนเหมือนกับเราเรียนกอไก่ขอไข่อะไรเงี้ย5 ปีกว่าจะจบกว่าจะอะไร แล้วก็ได้งานได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ วันนี้ก็มาฝากแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถึงเวลาไปทำงานแล้ว ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆไปกับ ภาวะ ไอ้ โควิดนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆค่ะ ให้ผ่านพ้นไปได้แล้วก็อะไรก็ ขอให้มันคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะเห็นใจคนที่ไม่มีงานคนใจคนที่ตกงานก็ ต้อง ตอนนี้ก็คือต้องคิดใหม่ทำใหม่ว่าอะไรที่เราพอทำได้หรืออะไรเงี้ยค่ะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะคุณย่าไปทำงานก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ